ปั๊บเสร็จปุ๊บ ตามมาตามมาตักราดข้าวโอ้ อ่ะจ้ะสวัสดีจ้ะน้องคนเนาะพ่อกับลุงหนวดมื้อนี้ก็ ทำกับข้าวกินเองนะจ๊ะลุงหนวดก็ลงทุนไปประมาณ45กับ29 70 บาท ก็น่าจะได้กินประมาณสัก2มื้อถึง3มื้อ ก็คุ้มสุดๆไม่มาเดินแมคโครด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวไป ดูตอนทำกับข้าวเนาะ นะครับเนาะไป อ๋อมาค่ะ ก็เดี๋ยวรวนหมูสักหน่อยก่อนเนาะ ผัดหมูก่อนผัดหมูกับ กระเทียม จ้าจากนั้นก็ลงจ้าเอาให้หมดเลย นี่ ทีนี้หมดก็เดี๋ยวแยกไว้สัก3มื้อ เนาะ เนาะ ของโปรด แต่ก่อนเราก็ปลูกนะ โอ้โห คืออันเนี้ย ต้นอ่อนทานตะวันเนี่ย มันจะสลดไวนะจ๊ะ ปรุงปรุงปรุง มาชูรสมา ป๊าบ รสดีจังน้อยรสดีจังน้อย น้ำมันหอยโอ้โหขาดไม่ได้ปั๊บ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  พอ ปึ๊บน้ำตาลจักหน่อย นิดเดียวพอ ก็เรียกตัดเค็มเนาะตอนนั้นก็ผัดจ้ะ ไม่ใช่ผัดวันประกันพรุ่งนะ ผัดต้นอ่อนทานตะวัน <laughs> วู้ เสร็จ อ่ะ เรียบร้อย อันนี้แบบไม่ต้องชิมเลย ปั๊บเสร็จปุ๊บ ตามมาตามมาตักราดข้าวโอ้ น้ำจักหน่อย ปุ๊บ มาแค่นี้ก็อิ่ม สุดยอด เดี๋ยวดูหน้าตาก่อน ผัดต้นอ่อนทานตะวัน ใส่หมูสับฉบับชาวเกาะ อ่ะ <laughs> มาจ้ะ จัดไปนี่ อร่อยคำโตๆชิมก่อนเลย นี่คือปรุงมานี่ไม่ได้ชิมนะแต่ลุงหนวดมั่นใจ <laughs> อร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ความกรอบ คำที่สองลงท้อง แบบมักแม่ ใส่เพิ่มจังหน่อย เพิ่มความเข้มข้น อันนี้ก็ลุงหนวด ห่อไว้ นะครับ ทานตอน ก่อนนอนนะจ๊ะ ก็ นี่ก็ได้ประมาณ3มื้อ67 บาทคุ้มสุดๆ แพ็คใส่กล่องไว้ โอเค พอกันใหม่เนาะ สวัสดีจ้า เนาะเนาะ